สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปศึกษาเกี่ยวกับทองคำนะครับ ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มนุษย์เนี่ย เห็นว่าทองคำเนี่ยเป็นโลหะที่มีค่าสวยงาม หายาก แล้วก็มีการนำมาใช้เป็นเครื่องประดับเพื่อแสดงฐานะ นอกจากนี้แล้วนะครับ ทองคำเนี่ยยังถูกนำมาใช้เป็นทุนสำรองของประเทศด้วยนะครับ ทองคำนะครับเป็นแร่ที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ และถูกขุดขึ้นมาใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมาก ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วทำให้ปัจจุบันเนี้ยทองคำเป็นแร่ที่หายากมีราคาสูง ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับหากมีการสำรวจและค้นพบเศษทอง ไม่ว่าจะเป็นตามลำน้ำหรือภูเขา ก็จะทำให้มีผู้คนเนี่ยเข้าไปขุดหาทองหรือร่อนทองกันมากขึ้นครับ เคยสงสัยกันหรือไม่ครับ ว่าเขาหาทองคำกันอย่างไร และหาทองคำกันได้มากน้อยแค่ไหนต่อวัน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้วิธีการหาทองคำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านกันครับ ไปกันครับ เราตั้งต้นการเดินทางนะครับจากตัวเมืองจังหวัดสระแก้ว ให้เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข 33 จากนั้นก็เลี้ยวขวาไปตามเส้นทางหมายเลข 3197 ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร ก็จะถึงเขา 30 ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการขุดทองกันแล้วครับ